ความเชื่อศรัทธาพญานาคจากกาลสู่ปัจจุบัน ยังไม่มีข้อสรุปว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากพญานาคจริงๆ ก๊าซมีเทน หรือฝีมือมนุษย์ แต่สิ่งที่สรุปได้คือ แม้จะต่างที่มาและเรื่องเล่า แต่พลังศรัทธาความเชื่อ ความนับถือยกย่องพญานาคเป็นสัตว์ชั้นสูงในสังคมไทยนั้น ยังถูกส่งต่อผ่านกาลเวลาจากอดีตสู่ปัจจุบัน พญานาคมีอยู่จริงหรือไม่ บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ หลายชุดข้อมูลหลายความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา จากเกล็ดนิทานปลัมปลา เรื่องเล่าทางพุทธศาสนา อภินิหารความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ ยังไม่ได้ข้อสรุปว่า ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมีจริงหรือไม่ แต่ศรัทธามหาชนในช่วงเทศกาลออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงไทย ลาว ที่เฝ้าดูดวงไฟสีชมพู พุ่งขึ้นจากลำน้ำ อาจอธิบายไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง นาคในวรรณคดีไทย ตามตำนานคนไทยมีความเชื่อเรื่องของนาคมาอย่างยาวนาน เท่าที่ปรากฏได้ชัด ก็ตามวรรณคดีตั้งแต่สมัยปลายสุโขทัย คือไตรภูมิกถา ที่ระบุไว้ว่า นาคคือเดรัจฉานภูมิ และแบ่งเผ่าพันธุ์การเกิดของนาคเป็นสองเผ่าพันธุ์ คือ ชลชะพญานาค นาคที่เกิดในน้ำ มาจากชน แปลว่าน้ำ ชะ หรือชะตา แปลว่าเกิด และทรชะพญานาค นาคที่เกิดบนบก มาจากทะละ แปลว่าที่บก ที่ดอน และชะ หรือชะตา แปลว่าเกิด ต่อมาในสมัยอยุธยามีเรื่องราวเขียนถึงนาคมาอย่างต่อเนื่อง แม้ไม่ได้แต่งหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวของนาคโดยเฉพาะ แต่เมื่อเปิดในวรรณคดีสำคัญสำคัญเช่น ลิลิตองค์การแช่งน้ำ อนิรุทธคำฉันท์ นันโทปนันทสูตรคำหลวง หรือแม้แต่กาพย์เหเรือ ต่างก็มีบางส่วนที่เขียนพรรณนาถึงนาคทั้งสิ้น เรื่อยยาวถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในวรรณคดีรามเกียรติ์ก็ยังใช้นาคเข้ามามีบทบาท คือศรนาคบาศ อาวุธประจำกายของอินทรชิต บุตรทศกัณฐ์กับนางมณโฑ ในศึกอินทรชิตตอนนาคบาศ อินทรชิตยิงศรนาคบาศที่เมื่อยิงออกไปแล้วจะกลายเป็นนาคจำนวนมาก ทั้งกัด ทั้งรัด พ่นพิษใส่พลักษ์และไพร่พลวานร ทั้งกองทัพ พิเภกเห็นเหตุการณ์จึงแจ้งพระรามให้แผลงศรที่เรียกว่าพญาสุบรรณเรียกพญาครุฑมาจิกกินนาค เหตุการณ์จึงคลี่คลาย สุบรรณแปลว่าครุฑ นาคในความเชื่อทางศาสนา บอกชัดเจนไม่ได้ว่า นาคมาจากศาสนาใด แต่เท่าที่ความเชื่อทางศาสนาถูกส่งต่อพบว่า นาคที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์กลางเกษียรสมุทร เป็นความเชื่อตามศาสนาพราหมณ์ฮินดู ขณะที่นาคในศาสนาพุทธที่ได้ยินบ่อยที่สุดคือการบวชนาค สมัยพุทธกาลนาคเคยแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อมาขอบวชเป็นภิกษุ แต่เมื่อนอนหลับกายที่เป็นคนจะเปลี่ยนกลับเป็นพญานาคดังเดิม ความรู้ถึงพระพุทธเจ้า นาคจำต้องสึก แต่ด้วยความตั้งใจศึกษาในพระธรรม จึงทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อตนเองมิได้บวช ต่อไปหากมีมนุษย์คนใดบวช ก็ขอให้เรียกการบวชนั้นว่าบวชนาค ก่อนเพื่อให้ได้บุญกุศลต่อตนเอง ในการบวชพระในสังคมไทยจึงเกิดคำขานนาคขึ้นมาและมีข้อหนึ่งที่ต้องถามผู้ที่มาบวชว่า มนุษโสสิ เป็นมนุษย์หรือไม่ นั่นเพราะเหตุที่เคยมีนาคมาบวชนั่นเอง ส่วนนาคในความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเชื่อกันว่า พญานาคเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ซึ่งมีชื่อว่าพญาอนันตนาคราช เป็นต้นกำเนิดของตำนานนารายณ์บรรทมสินธุ์หรือที่คุ้นหูกันมาอย่างยาวนาน ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของปราสาทพนมรุ้งที่เคยถูกโจรกรรมไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ในช่วงสงครามเวียดนาม และได้คืนมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือพราหมณ์ ลักษณะของการบูชาหรือพิธีบวงสรวงพญานาคกลับมีความเชื่อมโยงและคล้ายคลึงกัน นาคในสังคมไทย ความเชื่อเรื่องนาคทางนามธรรม ถูกแปลเปลี่ยนเป็นรูปธรรมผ่านการสร้างวัตถุหรือสถานที่ต่างๆ โดยที่ทั้งนาคและครุฑคือสัตว์ในตำนานเพียงสองชนิดเท่านั้น ที่คนไทยนำมาประดับในสิ่งสำคัญต่างๆ อาจารย์ธงทองยกตัวอย่างพระราชลัญจกรประจำรัชกาลของพระมหากษัตริย์ สันนิษฐานจากจดหมายเหตุลาลูแบร์ ซึ่งเขียนโดยซิมงเดอลาลูแบร์ว่า พระราชลัญจกรในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมัยอยุธยา คือพระนารายณ์ทรงครุฑ และรัชกาลที่สองในราชวงศ์จักรี ที่เป็นรูปครุฑยุดนาค ในขณะที่พระราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์แทนพระบรมนามาภิไธยในรัชกาลอื่นๆนั้น เป็นสถานที่หรือสิ่งของมงคล เรือพระที่นั่งในขบวนเรือพระราชพิธี ก็มีเรือที่เกี่ยวกับนาคเช่นกันได้แก่ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ที่มีโขนเรือเป็นพญาอนันตนาคราช หรือนาคเจ็ดเศียร และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ มีโขนเรือเชิดเลียวจำหลัก และปิดทองเป็นรูปพญานาคจำนวนมาก ตราของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พระพิรุณทรงนาค เครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์โดยนาค สื่อความหมายเป็นพาหนะของพระพิรุณ และเป็นกำลังของการให้น้ำ สอดคล้องกับปฏิทินไทยที่จะมีเกณฑ์นาคให้น้ำ เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับจำนวนน้ำในโลกแต่ละปี อุโบสถของวัดไทยแทบทุกแห่งก็มีบันไดนาค ตามคตินิยมที่ว่า นาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์โดยบันไดแก้วมณีสีรุ้ง ที่เทวดาเนรมิตขึ้น และมีพญานาคจำนวนสองตนเอาหลังหนุนบันไดไว้ นาคในท้องถิ่นไทย ในประเทศไทยมีความเชื่อเรื่องนาคเป็นของตนเองในแต่ละพื้นถิ่น เช่นจังหวัดน่าน ในประเพณีการแข่งเรือยาว เรือทุกลำเป็นพญานาคแทบทั้งสิ้น และที่วัดภูมินทร์ วัดชื่อดังในจังหวัดน่าน ที่บันไดนาคหน้าอุโบสถวัด จะเห็นหัวนาคสองตัว ส่วนลำตัวทอดยาวรองรับอุโบสถวัด และหางเลื้อยยาวออกมาทางท้ายอุโบสถ ส่วนเรื่องที่ยังมีข้อโต้เถียงกันไม่จบในสังคมไทย บั้งไฟพญานาค ปรากฏการณ์พิเศษในคืนออกพรรษาในอดีต ชาวบ้านทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มักจะจุดบั้งไฟที่มีลวดลายเป็นนาค ในช่วงต้นฤดูฝน เพื่อไปเตือนเทวดาบนฟ้า โดยใช้นาคเป็นผู้ส่งข้อความไปว่า บัดนี้ใกล้ถึงฤดูเพาะปลูกแล้ว ขอเทวดาชั้นฟ้าดลบันดาลให้ฝนตกลงมาได้แล้ว แถบลุ่มน้ำโขงไทยลาว นาคจะมีอิทธิพลต่อคนในพื้นที่นั้นมาก ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการเคลื่อนตัวของพญานาค เป็นผู้ให้กำเนิดน้ำ ชาวนาต้องดูฤกษ์ยามก่อนพิธีแรกนา ต้องดูทิศทางเพื่อให้ควายไถนาไปทิศเดียวกันกับเกล็ดของพญานาค ที่จังหวัดหนองคายมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า นาคานคร ส่วนหนึ่งเพราะอำเภอโพนพิสัยที่เป็นจุดจุดเดียวที่บั้งไฟพญานาคเกิด และหนองคายก็ยังเป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ มีตำนานสถาปัตยกรรมโบราณสถาน วัดวาอารามที่ถูกจารึกไว้ว่าเกี่ยวพันกับพญานาคมากที่สุด และเรื่องแปลกในประวัติศาสตร์ แม้ความเชื่อสมัยพุทธกาลส่งต่อกันมาว่า นาคไม่สามารถบวชพระได้ เพราะถือเป็นเดรัจฉานภูมิ แต่เมื่อค้นไปในประวัติศาสตร์พบว่า มีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ในราชวงศ์จักรี ที่ได้ผนวดพระและทรงยั่งยืนในพระพุทธศาสนา จนได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าถึงห้าพระองค์ และมีการตั้งข้อสังเกตจากนักประวัติศาสตร์ว่า สามในห้าพระองค์ มีพระนามที่เกี่ยวข้องกับนาคทั้งสิ้น อาจารย์ธงทองเล่าว่า ตอนที่ท่านประสูติก็คงไม่มีใครรู้ว่าท่านจะบวช จึงเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างมีนัยยะสำคัญได้แก่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่ง พระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าวาสุกรี องค์ที่สอง สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ พระนามเดิม พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ามนุษยนาคมานพ องค์ที่สามองค์สุดท้าย พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า พระโอรสพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าบรวงศ์เธอกรมขุนเจริญผลภูลสวัสดิ์ พระนามเดิมหม่อมเจ้าภุชงค์ชมพูนุช จะเห็นได้ว่าเรื่องของนาคหรือพญานาคเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเสียจริง และมีความหมายเชิงมงคลมากกว่าเชิงลบ แน่นอนว่ามีเรื่องราวของนาคที่ประพฤติมิชอบเช่นกัน ก็เหมือนกับมนุษย์มีทั้งคนดีคนเลว แต่ท้ายที่สุดในคำบอกเล่าก็จะจบลงด้วยการกลับตัวกลับใจของนาค เพราะนาคมีส่วนสำคัญต่อความเชื่อของคน การบอกผ่านธรรมะ หรือสอนคนให้ทำดีจึงใช้นาคเป็นสื่อกลางได้เช่นกัน เมื่อชาตินี้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ หมั่นทำบุญกันให้มากๆนะคะ เพราะตายไปแล้ว บุญเท่านั้นที่จะติดตัว จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ